สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ เอ่อ ROG Strix Arion Lite นะคะ เป็นตัวแปลง M.2 ให้เป็น SSD นะคะ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลค่ะตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะรับรองทั้ง Windows สิบเอ็ด และ Mac โอ เอส เลยนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ จะมีกล่องตัวแปลง คู่มือ ตัวเข็มจิ้มนะคะ เป็นตัว M.2 นะคะ สายเชื่อม C to C นะคะ เป็น ยู เอส บี นะคะ สามจุดสอง Gen สอง Type C นะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ มีรูร้อยสายด้วยสามารถนำพวงกุญแจมาร้อยได้เลยค่ะ ตัวกล่องนะคะจะเป็นเหล็กนะคะ เป็นอลูมิเนียม เป็นโลหะ แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถตกหรือกระแทกแรงๆได้ค่ะ ด้านในภายกล่องนะคะ จะมีแผ่นช่วยระบายความร้อนด้วยนะคะ ข้างบน Arion Lite ตัวนี้นะคะ สะดวกนะคะ เหมาะกับพกพามากเลยค่ะ สามารถพกพาเอ่อออกไปทำงานนอกบ้านได้ หรือว่าเล่นเกมนอกบ้านได้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นสาวกของ อาร์ จี บี นะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ เพราะดูสีสีเขาสวยมากเลยนะคะ เปลี่ยนโหมดได้หลายสีด้วยนะคะ Arion Lite ตัวนี้นะคะ รับรอง M.2 พี ซี ไอ อี นะคะ จะรับรองตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเลยค่ะ ราคาของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ